หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 บ้านงอบเหนือ ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ทางหน่วยได้เข้าดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชน และเตรียมการจัดหาวัสดุเพื่อการดำเนินการต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ณ บ้านหลวง ตำบลลงขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ต่อยอดจากโครงการลงขอดโมเดล โดยจัดการทำประชาคมเพื่อกำหนดความต้องการของประชาชนที่ชัดเจน เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ดำเนินการ ณ บ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยได้เข้าเตรียมพื้นที่เพื่อรอการเข้าดำเนินการต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 บ้านนากวาง ตำบลบ้านฝาย อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้จัดการทำประชาคมในพื้นที่ สร้างความเข้าใจอันดี และจัดเตรียมพื้นที่เพื่อรอการดำเนินการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 บ้านน้ำตกพัฒนา ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย โดยได้จัดทำระบบจัดซื้อ รอคอยการซื้อวัสดุเพื่อการดำเนินการต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 บ้านห้วยไก่ป่า ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางหน่วยได้เข้าทำประชาคมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมการเข้าดำเนินการ สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้เร่งดำเนินโครงการทั้ง 91 โครงการ กระจายไปในพื้นที่ต่างๆ เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่แก่ราษฎร และก่อเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม งานจัดหาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชน และงานเกษตรแบบผสมผสาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ดำเนินโครงการรวม 5 โครงการ ในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ โดยทุกโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมที่จะส่งมอบทั้ง 5 โครงการ ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ดำเนินโครงการรวม 14 โครงการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จะทำการส่งมอบจำนวน 2 โครงการในวันที่ 17 ธันวาคม ต่อพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และอีก 12 โครงการจะทำการส่งมอบในวันที่ 25 ธันวาคมต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ดำเนินโครงการรวม 5 โครงการในพื้นที่จังหวัดตาก ทุกโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมที่จะทำการส่งมอบทั้ง 5 โครงการในวันที่ 17 ธันวาคม ต่อพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 ดำเนินโครงการรวม 5 โครงการในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลก ทุกโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมที่จะทำการส่งมอบทั้ง 5 โครงการในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ดำเนินโครงการรวม 40 โครงการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและพะเยา โดยจะทำการส่งมอบ 20 โครงการในวันที่ 22 ธันวาคม และส่งมอบอีก 10 โครงการในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 ดำเนินโครงการรวม 15 โครงการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุกโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมที่จะทำการส่งมอบทั้ง 15 โครงการในวันที่ 25 ธันวาคม กองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค 3 ก่อเกิดโครงการเหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์นำร่องขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือด้วยการใช้ฮอร์โมนเลียนแบบธรรมชาติที่ระบบสืบพันธุ์ในร่างกายของแม่โคเพื่อควบคุมกำหนดเวลาของการตกไข่ได้อย่างชัดเจน ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวางแผนให้แม่โคเป็นสัตว์และกำหนดเวลาในการผสมเทียมได้ตามเวลาที่ต้องการ ส่งผลให้สามารถวางกำหนดเวลาให้แม่โคได้เป็นสัตว์พร้อมๆกันทั้งฝูงเพื่อความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการวางกำหนดเวลาทำงานได้อย่างเป็นระบบ สะดวกในการจัดการเป็นการวางแผนการผลิตได้ล่วงหน้าและยังสามารถวินิจฉัยการเกิดโรคอันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำ นับจากเริ่มต้นโครงการเมื่อปี 2555 อัตราการผสมเทียมติดของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในเขตพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้เกิดประสิทธิผลเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยตั้งแต่เดือนธันวาคม 2555 ถึงปัจจุบัน แม่โคที่เข้าร่วมโครงการ 488 ตัว แสดงอาการเป็นสัตว์พร้อมรับการผสมพันธุ์ 472 ตัว คิดเป็นร้อยละ 96 และตั้งท้องหลังการผสมเทียม 440 ตัว คิดเป็นร้อยละ 90 ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมแล้วกว่า 17 ล้านบาท โครงการเหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์ได้มีการพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่เป็นระบบแบบแผนเพิ่มมากขึ้น และโดยขวบปีที่ผ่านมา โครงการเหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์ โดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวด ขอรับรางวัล และได้รับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติ ประเภทการพัฒนาบริการที่เป็นเลิศ ระดับดี ประจำปี 2557 จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังได้พัฒนาด้านเทคโนโลยี เพื่อลดปัญหาในการทำงานกับแม่วัวเป้าหมาย ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ พัฒนารูปแบบฮอร์โมน จากเดิมเป็นแท่งฮอร์โมนที่สอดใส่ในร่างกายของวัว เป็นแผ่นสติกเกอร์ฮอร์โมน พันรอบหางวัว เพื่อช่วยให้การดำเนินการสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งนวัตกรรม P-Sync อุปกรณ์เหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์ แบบพลาสเตอร์ฮอร์โมนติดผิวหนัง ได้รับรางวัล การออกแบบเชิงนวัตกรรม ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ รางวัลชนะเลิศ ประจำปี 2557 จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกรางวัลหนึ่งด้วย ชุดบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้ออกปฏิบัติการด้วยการเดินทางสู่พื้นที่เพื่อสำรวจและวางแผนในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น จากการเร่งรุดเข้าถึงพื้นที่ประสบภัย ในอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ภายในเวลา 3 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ โดยได้นำเครื่องตรวจจับรังสีความร้อน เข้าตรวจจับหาจุดที่ยังอาจมีการประทุของสารภายใต้อาคารเพิ่มเติมขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่
สารที่เร่งผลผลิตลำไยระเบิดที่ดอยเต่านะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดค่ะเจ้าของบ้านได้มีการนำเอาสารโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย
ครับ
มาบดก่อนนะคะจากนั้นก็เกิดเหตุระเบิดรุนแรงขึ้น
ครับ
ลงสนามนี้ค่ะ
ร่องรอยคราบสารโพแทสเซียมคลอเรตและชิ้นส่วนมนุษย์ที่กองพิสูจน์หลักฐานได้จากจุดเกิดเหตุ บ้านเลขที่ 32 หมู่ 4 บ้านไร่ ตำบลดอยเต่า อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนเกิดเหตุระเบิด เจ้าของบ้านและพี่สะใภ้ได้นำสารโพแทสเซียมคลอเรตมาบดผสมนำไปใส่โคนต้นลำไยเพื่อเร่งดอกให้ออกนอกฤดู ซึ่งวิธีการเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในอำเภอดอยเต่า แหล่งปลูกลำไยมากอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ มีผลผลิตออกจากที่นี่ไม่น้อยกว่า 15,000 ตันต่อฤดูกาล แต่ไม่เคยมีครั้งใดที่จะเกิดข้อผิดพลาดมาก จนทำให้เกิดการระเบิดได้รุนแรงเท่านี้มาก่อน ยกเว้นที่เคยเกิดกับโรงผลิตปุ๋ยในอำเภอสันป่าตองเมื่อ 15 ปีที่แล้ว
การเข้าถึงพื้นที่โดยทันต่อสถานการณ์ เป็นการปลอบขวัญและยังได้ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสารเร่งผลลำไยแก่ประชาชน นอกจากนั้นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้มอบน้ำดื่มและเครื่องกันหนาวให้แก่ผู้ประสบเหตุและเจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมปฏิบัติการ เป็นการดำเนินการที่เร่งด่วนเพื่อช่วยลดความตื่นตระหนก สร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนได้เป็นอย่างดี สำนักงานพัฒนาภาค 3 พร้อมน้อมนำปรัชญาและแนวทางตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและทรงปรารถนาที่จะเห็นปวงชนชาวไทยมีความสุขเมื่อทุกๆโครงการได้ขับเคลื่อนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ประชาชนไทยใต้ร่มพระบารมีจึงมีความสุขอย่างสมบูรณ์และยั่งยืน
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย